เงียบเงียบ
แต่ละตัว
สีเขียวสีเขียวน้ำเขียวน้ำเขียว หอม เหม็น เหม็นแล้วก็หอมหอมแล้วก็เหม็น
เขย่าเขย่า เช็ค ช่องข้างหน้านะครับก็จะเป็น น้ำมันหล่อโซ่ นะ ผมใช้
ถ้ามันปิว
โมบิล 40 นะมันของเหลือผมเอามาหล่อโซ่เลย ครับโอ้โห
ใส่เยอะเกินไปหรือเปล่า คุณออกมา
ปั๊บ ผมซื้อเครื่องเลื่อยตัวนี้มานะเพราะว่าผมใช้ทำโรงเห็ด นะแล้วโครงสร้างมันเป็นไม้เลยมีความจำเป็นต้องซื้อนะ ใช้มาประมาณปีกว่าแล้วครับก็ประทับใจนะ ชอบเลยนะ มันตัวเล็กแต่มีพลัง ได้ดีมากนะ ชอบเลย นะอเนกประสงค์ดีครับ เอาไว้ติดบ้านติดเรือนนะพอมาอยู่ต่างจังหวัดก็ได้ตัดต้นไม้เล็กๆน้อยๆนะเอามาเลื่อยทำฟืน นะแล้วก็ ทำนู่นทำนี่ครับ ใช้ประโยชน์ได้นะกลับมาอยู่ต่างจังหวัดก็อย่างนี้แหละครับก็เครื่องไม้เครื่องมือก็ มีไว้ก็ดีครับ ทำอะไรก็สะดวกสบายนะ โอเคผมใช้ยี่ห้อนี้อยู่ชอบนะ ผมชอบเลย โอเคครับเลยมาฝากเพื่อนๆนะ เผื่อเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ stihl ms180 ของแท้ครับผมสวัสดีครับ